ก็วันนี้เรามาประเดิมแมปใหม่กันก่อน มาลองเล่นดูก่อน เพราะว่า กวนเราน่าจะมาตอนเย็นๆ แล้วห้องนี้เป็นห้องปิดไมค์ ซึ่ง เราพูดอะไรไปเขาก็ไม่ได้ยิน อยากเป็นเป็ดอะ แต่เมื่อกี้ได้ดูเป็ดล่องหนแล้วปาดเสร็จล่องหนเลย ก็โอเคนะ ก็เน้นพิมพ์ซะส่วนใหญ่ มือต้องเร็ว นี่เป็ดมาใหม่ล่องหน ก็เมื่อกี้เห็นอะไรนะตัวนี้สเปอร์ถอดล่าง เอ๊ะมันมีอีกตัวหนึ่งนี่นาไปไหน หรือมีแค่นี้หรอ หรือว่าเราดูผิด นี่นกกระทุง คืออะไรไม่รู้ ชนะเมื่ออยู่รอดเป็นคนสุดท้าย สามารถกลืนร่าง ผู้เล่นไว้ได้ แต่เขาจะยังไม่ตายจนกว่า จะถึงการประชุมครั้งถัดไป ยังไม่ทันอ่านเลยอะ เป็นคู่รัก แล้วจะบอกว่าแมปนี้กว้างมาก กว้างชนิดที่เดี๋ยวให้ดูรูปแมปเต็มๆขอทำเฟซนี้ก่อน เนี่ยแมปมันกว้างมาก คือเรามีโอกาสเดินจากอย่างนี้ก็ได้ เราก็จะดูออก แต่ดูแบบนี้เราก็จะไม่เห็นว่าใครทำอะไร แต่ถ้าตายก็คือตาย ตายคู่เลยนะ เลี่ยงเลยนะ โดดเรียนเป็นคู่รัก โอเค ปล่อยมันไปเถอะ เรามีคู่รักก็จริง แต่ว่าเราอยู่ด้วยกันเราก็ตายได้เหมือนกัน เอาง่ายๆคืออยู่ตรงไหนก็มีโอกาสตายทั้งนั้นแหละ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่เคยเห็นอ่ะ ไปดูกันดีกว่า โอ้โห นี่มันเขาวงกตชัดๆ โอ้ แค่นี้ โอ้โห ไฟดับ เรียบร้อย ตุยเย่ <laughs> อย่าบอกนะอีกคนนึงก็เป็น คู่รักห่านนะ อีกตัวนึงอยู่ไหนอะนี่ ไม่ใช่ นี่คู่รักแต่คู่รักตายตรงไหน ว้าวเป็นคนเจอศพ แล้ว ตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ที่แน่ๆคนนี้เป็นเป็ด เรามาดูโลกันก่อน ถอดร่างเอาดูถอดร่างก่อน สามารถส่งวิญญาณของคุณออกไปทะลุกำแพงได้ เฮ้ย แต่เขาเขียนว่าเป็นห่านนะ ดีนะ นี่ก็ห่านเหมือนกัน สามารถบล็อกการวินาศกรรมบางอย่าง ได้ เป็ดจะเห็นตำแหน่งของคุณหากวินาศกรรมถูกบล็อก อ๋อ แล้วก็ ล่องหน สามารถล่องหนได้ก็คือตาม ตรงชื่อของมันเลย ก็ 4-5 โลไหม 1 โล 2 โล 4 โลมันมาหมด 4 โลโลใหม่ ไม่ได้อ่านเลยไหม เลยไม่รู้เลยว่าคู่รักเราเป็นคู่รักข้ามสายพันธุ์หรือเปล่า เฮ้ย แต่ว่า quest จะเสร็จแล้วอะ เอาไปไหนเนาะ ว่าแต่ quest หนังสือทำไงก่อน อ๋อเอาออก โอเค แล้วก็มาเก็บตู้นี้ ก็โง่แท้นะบางที แต่แมปมันใหญ่มากอะทุกคน Quest จะเสร็จก่อน หรือจะจับเป็ดได้ก่อน หรือโดโดจะชนะ แต่ว่าคนออกไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ออกหรือหลุดก็ไม่รู้ Why เหลือง ไม่มีใครสงสัยแบบ ไม่มีใครสงสัยฟ้าเลยเหรอ หรือไม่ก็เหลือเป็ดหมดเลย เอ้ย ลืมดูเลย เป็ด3กลาง4ไม่มีใครสงสัยฟ้าเลยอะ ฟ้าเป็นสารเตี้ยป่าวะ อยากปาดใครก็ปาดเนี่ย เฮ้ย สารเตี้ยปาดแบบ แต่เป็นเราเราก็ปาดมั่วอยู่ดีแหละ ไปตกปลากัน ถ้าตกปลามันอยู่ในหมอกเนี่ย เรียบร้อย
เมื่อไหร่จะส่ง อันนี้ไปให้พ่อเขาล่ะ
เหลือเหยี่ยวแน่เลย หรอ เหลือใครอ่ะ อ๋อเมื่อกี้เป็น quest น่าจะเป็นซาโบ ดูไม่ทันอ่ะ เฮ้ย มีศพนอนตายด้วยเจ๋งอ่ะ จบไงวะเนี่ยจบด้วย quest เป็ด คู่รักห่านด้วยเหรอ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักเป็ด เพราะว่าเป็ดหลุดไปหนึ่งตัว ว้าว33เหรียญ เอาจริงคู่รักก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่ สีฟ้าเนียนมากยอมรับ ยอมใจ Bird Watcher ห่านทะลุกำแพง มองกับมองมองทะลุกำแพงได้ เอาจริงนะ ถ้าเล่นเกมนี้ก็แรกๆก็เปิดแมปไปก่อน ไม่ใช่สิไม่ใช่เปิดแมป กดจุด quest ไปก่อนเพราะว่า ไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเลย ตายสองศพ คู่รักปะวันนี้ คู่รักจะตายเร็วขนาดนั้นเลยก็เป็นไปได้ เขียวอ่อนคือใครของเบ้ง แล้วเราเล่นสีอะไรวะ อ๋อเราเล่นสีเทา ไม่รอด จริงๆตอนนี้ก็เอ้าเฮ้ย quest หมดแล้วเฉย ยอดเยี่ยม ห้องเรียน ห้องวัน นึง น้องทักมา น้องเนาะ พี่ก็อยากตอบนะแต่ว่าพี่เล่นเกม เขาโหวตใครกัน เอ้ยเมื่อกี้ลืมบอกมะม่วงอยู่กับเราเออไม่ทันแล้วแหละ งั้นเรามาเดินสำรวจแมปกันดีกว่า จ๋า เก่งอะไรอ่ะ เป็ดฆ่าให้โดโด้ชนะ ใช่ไหม เขาเป็นโดโด้ใช่ไหม เย้ สุดยอดเลย อะไรเนี่ย เล่นไงเนี่ย เล่นให้โดโด้ชนะ